สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง มหาสมบัติจักรพรรดิตอนที่2สมบัติอันเป็นของมนุษย์ สมบัติอันเป็นทิพย์ ที่น่ายินดี ในเทวโลก และนิพพานสมบัติ สมบัตินั้นทั้งปวง ย่อมได้ด้วย บุญนิธิ ท่ามกลางกระแสกิเลสและอวิชชา ที่หุ้มห่อ เห็นจำคิดรู้ ของเหล่าสรรพสัตว์ ทำให้มวลมนุษย์ ต้องตกอยู่ในห้วงแห่ง ทะเลทุกข์ เหมือนหลงทาง อยู่ในความมืดมิด การบังเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย จึงเปรียบเสมือน ดวงประทีป ที่ส่องสว่าง ท่ามกลางความมืด เพื่อกำจัดความมืด คืออวิชชา ให้หมดไป อย่างไรก็ดี การที่เรา เข้าถึงจุดแห่งความสว่างภายในได้นั้น ต้องหมั่นทำใจให้หยุดนิ่ง จนกระทั่งเข้าถึง พระธรรมกายภายในตัว เมื่อนั้น แสงธรรมอันไม่มีประมาณ และธรรมรสอันเลิศ จะพรั่งพรูกันออกมา ชีวิตของเรา ก็จะสมปรารถนา ในทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ใน นิธิกันทสูตรความว่า สมบัติอันเป็นของมนุษย์ สมบัติอันเป็นทิพย์ ที่น่า ยินดี ในเทวโลกและนิพพานสมบัติ สมบัตินั้นทั้งปวง ย่อมได้ด้วยบุญนิธิ อานุภาพแห่งบุญเป็นอานุภาพ ที่ไม่มีประมาณ คอยจะประคับประคอง เจ้าของบุญให้ดำเนินชีวิต อย่างมีความสุข และสมบูรณ์ ด้วยสมบัติทั้งหลาย มหาสมบัติจะบังเกิดขึ้นเฉพาะผู้ที่มีบุญเท่านั้น เป็นอาสาธารณะ ไม่เกิดขึ้นกับคน ทั่วไป เมื่อคราวที่แล้ว ได้นำเรื่องราวของ มหาสมบัติจักรพรรดิ มากล่าวเล่าให้พวกเราได้รับฟังกัน เป็นตำนานแห่ง จักรรัตนะ ที่บังเกิดขึ้นด้วยอานุภาพแห่งบุญของ พระเจ้าจักรพรรดิ ครั้งนี้ จะนำเรื่องรัตนะทั้ง7ประการ มาเล่าให้ฟัง หลายๆท่านอาจสงสัยว่า สมบัติจักรพรรดินี้เกิดขึ้นตอนไหน ตอนที่สมบัติจะเกิดขึ้นนั้น พระเจ้าจักรพรรดิทรงถวายมหาทานบารมี สมาทานอุโบสถศีล ประทับนั่งตามลำดับ เพื่อระลึกถึงบุญ ที่ได้สั่งสมมาดีแล้ว เมื่อถึงเวลารัตนะทั้งเจ็ดก็จะปรากฏขึ้นเอง อัฐิรัตนะคือช้างแก้ว ซึ่งอยู่ในป่าหิมพานต์ จะออกมาจากป่าหิมพานต์ ในหิมพานต์นี้ มีช้าง10ตระกูลอาศัยอยู่ ซึ่ง มีตระกูลช้าง กาลาวกะ ช้าง กังเคยะ ช้าง ปันทระ ช้าง ตัมพะ ช้างปิกละ ช้าง คันทะ ช้างมังคละ ช้าง เหมวตะ ช้างอุโบสถ และสุดท้ายคือตระกูลช้าง ฉัพพทัน ถ้าเป็นช้างธรรมดาทั่วไป ก็ไม่รู้จักกัน ถูกจัดไว้ตระกูลแรกคือตระกูลช้าง กา ละวกะ กำลังเป็นช้างกำลังของช้าง แต่ละตระกูลไม่เท่ากัน กำลังของบุรุษที่แข็งแรงมากๆ10 คนเท่ากับกำลังของช้าง กาวลกะ1เชือก ช้างกาลวกะ10เชือกเท่ากับกำลังตระกูลช้าง เคยะคังเคยะ10เชือก1เชือก ช้างคังเคยะ10เชือกเท่ากับตระกูลช้าง ปันทละ1เชือก และไล่เรื่อยไปเช่นนี้10 ต่อ 1จนกระทั่ง ถึงช้างตระกูลเหวตะ10เชือกเท่ากับกำลังของช้าง อุโบสถ1เชือก ช้างตระกูลอุโบสถ10เชือกเท่ากับกำลังของช้าง ฉันทัน1เชือก ช้างแก้วของพระเจ้าจักรพรรดิ จะมาจากสองตระกูลหลังนี้ และมีกำลังมากที่สุดคือตระกูลพญาช้างฉันทัน ทั้งสองตระกูลนี้คือเผ่าของ หัตถีรัตนะ ช้างแก้วของพระเจ้ามหา สุทัศนะจักรพรรดิ มาจากตระกูลอุโบสถ ตัวจะขาวปลอดสะอาดสะอ้านเกลี้ยงเกลา คชลักษณ์สมบูรณ์ทุกอย่าง คอและปากจะมีสีแดง เหมือนมณฑล ของพระอาทิตย์ รูปร่างสมส่วน ผิวตึงไม่เหี่ยวหย่อน มีอวัยวะน้อยใหญ่สมบูรณ์ ดวงตาก็สดใส ราวกับดวงตาของเทพบุตร มีฤทธิ์เหาะเหินเดินในอากาศได้ พระเจ้ามหาสุทัศนะ ทอดพระเนตรเห็นช้างแล้ว ทรงพอพระทัยมาก ตรัสสอนว่าช้างนี้เป็นช้างที่มีคชลักษณ์สมบูรณ์มาก ถ้าฝึกหัดก็จะดี ทันทีที่พระองค์ตรัสจบช้างนั้น ก็จะเป็นไปตามที่พระราชารับสั่งทันที เราจะเห็นว่า ผู้ที่มีบุญพูดสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะสำเร็จสมความปรารถนาทันที เมื่อพระองค์จะทดสอบช้างแก้ว ตอนเช้าก็จะเสด็จขึ้นบนหลังช้าง เพื่อไปตรวจบ้านเมือง ไปทั่วมหา เมธานีดล จรดฝั่งมหาสมุทร แล้วเสด็จกลับมาที่กรุงสาวัตถีราชธานี มาทันเสวยพระกายอาหารเช้า นี่เป็น อานุภาพของช้างแก้ว ต่อมา อัศรัตนะ บังเกิดขึ้นอีกคือม้าแก้ว ม้าคู่บุญบารมี เป็นม้าสินธภ ชื่อ วรหก รูปร่างองอาจสง่างาม ท่วงท่า ก้าว หน้าดูก้าวย่างน่าดู ก้าวย่าง น่าดูน่าชื่นชม ได้ชื่อว่า เวลหก เพราะมี ลำตัวขาวปลอดเหมือนก้อนเมฆ สะอาดสะอ้าน และที่น่าทึ่งคือ ศีรษะของม้าสินธพตัวนี้จะมีสีดำ เท้าทั้งสี่ข้างมีสีแดง มีร่างกายแข็งแรงมาก ขนละเอียดอ่อนนุ่มละมุนละไม เหาะเหินเดินอากาศได้ เหมือนช้างแก้ว เมื่อพระราชาทอดพระเนตร เห็น ทรงตรัสชื่นชมด้วยความพอพระทัย แล้วตรัสว่า ถ้าพึงฝึกหัดก็จะเป็นม้าที่ดี ทันทีที่ตรัสจบ ม้าแก้วตัวนั้น ก็เป็นเหมือนที่ถูกฝึกดีแล้ว และเมื่อพระเจ้ามหาสุทัศนะ ต้องการพิสูจน์ม้าตัวนี้ ตอนเช้าพระองค์จะเสด็จขึ้นหลังม้า ออกจากเมืองไปตรวจราชการแผ่นดิน ทรงเสด็จ ออก จากที่บริเวณ พึงนำพระกายอาหาร มาตั้งไว้ จากนั้นม้าแก้ว ก็จะพาไปทั่วทวีปทั้งสี่ แล้วสามารถกลับมาทันเสวยพระกายอาหารเช้า นี่คือ ฤทธิ์ของม้าแก้วอันเกิดจากอานุภาพแห่งบุญ เป็นสิ่งที่น่าทึ่งมาก เมื่อ อัศรัตนะ บังเกิดขึ้นแล้ว มณีรัตนะก็บังเกิดขึ้นอีก เป็นแก้วมณีที่มาจาก วิรุฬบรรพต งดงามราวกับเจียระไนมาเป็น อย่างดี มีรัศมีเปล่งสว่าง ออกจากข้าง มณีรัตนะนี้จะมีดวงบริวารถึง 84,000 ดวง รัศมี ออกไปเสมือนกระทบรัศมีของพระจันทร์ เมื่อแก้วมณีบังเกิดขึ้นแล้ว หายกขึ้นบนอากาศประมาณ 60 ศอก แสงสว่างแก้วมณี จะแผ่ออกไปโดยในรัศมี1 โยชน์โดยรอบ ทำให้พื้นที่บริเวณนั้น สว่าง เหมือนเวลากลางวัน ชาวนาชาวไร่สามารถทำงานได้ นกกาก็ออกหากิน เพราะเข้าใจว่าเป็นกลางวัน นี่คืออานุภาพ แห่งมณีรัตนะ แก้วมณีรัตนะนี้ มีอานุภาพ ดึงดูดสมบัติทั้งหลาย ไว้ใช้สร้างบารมีผู้คน ไม่ต้องลำบากในการทำมาหากิน จะมีสมบัติสำหรับสร้างบารมี ได้อย่างสะดวกสบาย ครั้นมณีรัตนะอุบัติขึ้น อิตถีรัตนะ ก็เกิดขึ้นตามมา นางแก้วมาจากมันทราตระกูล ซึ่งเป็นตระกูลที่มีบุญมาก หากในที่นั้นไม่มีนางแก้ว เทวดา ก็จะนำมาจาก อุตรกุรุทวีป นางแก้วนี้ มีรูปร่างสวยงามน่าดูน่าชม ไม่สูงไม่เตี้ย ไม่ผอมเกินไม่อ้วนเกิน ไม่ดำไม่ขาวพอดีพอดี ผิวพรรณ เป็นแบบกึ่งทิพย์คือละเอียดเกินกว่าผิวมนุษย์ แต่ไม่ถึงกับทิพย์ สัมผัสทางกายของนางแก้ว นุ่มนวลอ่อนละมุนละไม เมื่ออากาศเย็น ผิวนางแก้วจะอ่อนนุ่มเมื่ออากาศร้อน ผิวจะเย็นสบาย กลิ่นจันทร์จะหอมฟุ้ง ออกจากกายตลอดเวลา อาจาระก็บริสุทธิ์ไม่เคยแม้จะมีความคิดนอกใจ และ ที่พิเศษยิ่งกว่านั้นคือ แสงสว่างจะออกจากกายประมาณ 12 ศอก ทำให้ในบริเวณนั้นสว่างไสว ใครได้เห็นนางแก้วจะมองไม่รู้เบื่อเกิดความอิ่มอกอิ่มใจทีเดียว เมื่ออิทธิรัตนบัลลังก์เกิดขึ้นแล้ว คหปติรัตนะก็บังเกิดขึ้นตามมา โดยปกติ ท่านผู้นี้เป็นคนมีทรัพย์มาก แต่ด้วยอานุภาพบุญ และการสงเคราะห์ของจักรแก้ว ทำให้คหบดี แก้วมีตาทิพย์สามารถมองเห็นทรัพย์สมบัติต่างๆได้ในรัศมี1 โยชน์ เมื่อคหบดีแก้วพบแล้ว มีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นกับ ตนอีก จึงจะดีอกดีใจ รีบไปเข้าเฝ้าพระเจ้าจักรพรรดิ พร้อมกับปรวนารับใช้ ทางด้านคลังสมบัติ เมื่อพระราชาจะทดสอบคหบดีแก้ว ขณะล่องเรือไปด้วยกันพระองค์จะตรัสเรียกว่า คหบดีท่านจงเอาสมบัติ มาให้เราด้วยเถิด คหบดีแก้วทูลตอบว่า ถ้าเช่นนั้นขอพระองค์ทรงเทียบท่าเรือ เข้าฝั่งเถิด พระเจ้าจักรพรรดิ ก็จะบอกว่า เราต้องการสมบัติตรงนี้แหละ คหบดีแก้ว ก็ใช้ตาทิพย์ตรวจแล้วใช้มือซ้อน ลงไปในน้ำนำสมบัติที่เต็มไปด้วยเงินทองและรัตนะขึ้นมาถวายพระองค์ ทำให้จอมจักรพรรดิ ทรงปิติเบิกบาน พร้อมกับรับอาสารับสั่งว่าพอแล้วพระองค์เพียงพอแค่ต้องการทดสอบเท่านั้น นี่คืออานุภาพ แห่งขุนคลังแก้ว คู่บารมี แก้วประการที่7คือ ปรินายกแก้ว คือขุนพลแก้ว เป็นบัณฑิตนักปราชญ์มีปัญญาขุนพลแก้วนี้จะมีบุญพิเศษสามารถรู้จิตของผู้อื่น ได้ในรัศมี12 โยชน์ ทำให้รู้ ว่าใคร คิดอะไรอย่างไรกับพระเจ้าจักรพรรดิ จะเป็นผู้ที่ดูแล จัดการพระราชกรณียกิจให้พระองค์ เช่น วันนี้จะเสด็จไปที่ไหนบ้าง จะดูแลรับผิดชอบ ในหน้าที่การงานทุกอย่าง ทำให้พระเจ้าจักรพรรดิ ปกครองราชธานีด้วยความสงบร่มเย็น ไม่กังวลพระทัยเกี่ยวกับการปกครองประสบนิกร ทำให้บ้านเมืองสงบสุขร่มเย็น เป็นแผ่นดินทองแผ่นดินธรรม อย่างแท้จริง นอกจากพระองค์จะสมบูรณ์ด้วยแก้ว7ประการนี้แล้ว พระเจ้ามหาสุทัศนะ ยังทรงมีบุญพิเศษอีก4ประการ คือ ทรงมีรูปร่างงามน่าชม น่าเลื่อมใส มีผิวพรรณผ่องใสยิ่งกว่าใครๆ ทรงเป็นผู้มีพระชนมายุ ยืนยาวนานกว่าคนทั่วไป ทรงเป็นผู้มีอาพาธน้อย มีโรคน้อย นอกจากนี้ ทรงเป็นที่รักชอบใจของทุกๆคน ใครได้เห็น แล้วจะรู้สึกรักและเคารพนี่คืออานุภาพ แห่งบุญของพระเจ้าจักรพรรดิ อานุภาพแห่งบุญนั้น จะเป็นทางมา แห่งมหาสมบัติทั้งหลาย สมบัติจักรพรรดิ ที่บังเกิดขึ้น ก็ด้วยอานุภาพแห่งกุศลกรรมที่ท่านได้ทำไว้ในอดีตชาติทั้งสิ้น ดังนั้น ความดีที่เราต้องทำนั้นไม่ได้หายไปไหน จะเป็นดวงบุญที่ใสสว่าง ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ บุญอันบริสุทธิ์ที่กลางกายนี้จะดึงดูดให้เราได้สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอาไว้ใช้สร้างบารมี อีกทั้งจะหนุนนำให้เราและสรรพสัตว์ไปสู่ที่สุดแห่งธรรมได้ ขอให้หมั่นสั่งสมบุญให้มากๆ ครับก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ